สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง แยกไฟแดงที่ติดเยอะที่สุดนะครับ ในอำเภอสามพรานนะครับ มันจะเป็นตรงแยกเทียนดัดนะครับ ตรงนี้มันเป็นติดช่วงไฟแดง ตรงที่เราจะไปหาทรัพย์เนี่ย เราจะต้องยูเทิร์นตรงไฟแดงตรง แยกเทียงดัดนะครับ แยกหมอสีเนี่ยนะครับ กับรถที่จะเป็นขาเข้ากรุงเทพนะครับ ที่จะไปโครงการ เดี๋ยว ใกล้ๆถึงทางเข้าเดี๋ยวผมเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเรายูเทิร์นเรายูเทิร์นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ จะไปตรงตำแหน่งของทรัพย์นะครับ เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ เป็นของโครงการนิศาชลอ้อมใหญ่นะครับผม ตรงนี้เห็นไหมฮะ เลยมานิดเดียวไม่ไม่ได้ไกลมากนะครับ เป็นขาเข้ากรุงเทพนะครับ
ทีนี้เราก็เริ่มชะลอนะครับ
สายชนนะครับ
สังเกตเลยซ้ายมือนะครับ ติดกับโรงรับจำนำก็จะมีป้ายของโครงการนะครับ
เนี่ย ป้าย
เป็นของนิศาชลอ้อมใหญ่
ป้ายฝากัน
เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ
ครับป้าย
จากตรงนี้ไปถึงตัวตึกนะครับ
ครับ
ประมาณแปดสิบ
เนี่ยครับ
เมตรเท่านั้น ไม่ลึกนะครับ สามารถเดินเข้าออกได้เลยนะครับผม
สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับ ผมปาน SEARCHHOME ครับ เป็นที่ปรึกษาทางด้านอสังหาริมทรัพย์มือสองนะครับ สังกัดโดย SEARCHHOME สองศูนย์สองศูนย์ จำกัดนะครับ วันนี้ปานพามาชมตึก หรือเป็นอาคารพาณิชย์นะครับ ประมาณ สาม ชั้นครึ่ง ถ้าโดยเบสมาตรฐานนะครับ พิกัดจะอยู่ที่แถวอ้อมใหญ่สามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นอาคารพาณิชย์โครงการนิศาชลอ้อมใหญ่ห่างจากถนนเพชรเกษม แปดสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ สภาพตึกคือยังค่อนข้างดี พร้อมดำเนินการหรือพร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะครับ พื้นที่ของเขาอยู่ที่ สิบหกจุดห้า ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย แปดสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ บวกบวกไม่เกินนี้นะครับ อ่า และก็เป็นทำเลที่เหมาะที่จะทำ สำนักงานนะครับ โกดัง หรืออาจจะเป็นบริษัทก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ อาคารค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็อาจจะมาตกแต่งเพื่อให้มันทันสมัยมากขึ้นนะครับผม ปัจจุบันเดิมเจ้าของต้องการขายเหตุผลคือต้องการที่จะขยายนะครับ ขยายเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น เพราะณตอนนี้ไม่พอที่จะรองรับทั้งลูกค้าเองและก็ทั้งตัวผู้ที่มาเยือนด้วยเช่นกันนะครับ ก็เลยตัดใจขายเลยแล้วกันเนาะโอเค สภาพตึกใช้ได้ นะครับ ภายในตกแต่งหมดแล้วนะครับ เฟอร์นิเจอร์บางส่วนก็มาคุยกันแล้วกันว่าพอใจไม่พอใจตรงชิ้นไหนก็ว่ากันไปนะครับผม ส่วนราคานะครับ เราเปิดไว้ตอนนี้มาอยู่ที่สามล้านห้าแสนบาท เป็นราคาที่ขายถูกที่สุดในโครงการเดียวกันนะครับ ถ้าดูๆไปแล้วจากการวิเคราะห์เราเช็คมาแล้วน่าจะต่ำกว่าราคาประเมินอยู่บ้างนะครับ แปลว่าคนที่สนใจซื้อในโครงการหรือหลังนี้นะครับผม น่าจะกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เพราะว่าราคาเราขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยซ้ำนะครับ ทิศ หันออกทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ถือว่าเป็นทิศที่ดีอยู่แล้วรวย